เอาอันนี้เซตหนึ่งค่ะ
อยากให้
อ่ะมามาเอา
เดี๋ยวแซลมอนซูชิลูกค้าไม่เอาเป็นมังกรนะคะมีเจ็ดสไตล์ค่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เจ็ดอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
เย้ได้ตุ๊กตา
เย่
ลูกค้ายอดถึงสองพันห้าแล้วลูกค้าได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวนะคะมูลค่าสามร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ เอาถ้าพอดีกินแหละ
<laughs>
มันพอดีกินเนาะแม่แม่สั่งเป็นลายลอยชามเลย
โอ้
กินไหวเหรอจ๊ะเธอ
ให้แม่กินคนเดียว
เมื่อกี้สั่ง
ของน้องซีสั่งมาแล้วใช่ไหม
ซีสั่งอะไร
ก็นี่ไงมังกรนี่ไง
อ๋อมังกรอย่างเดียวเหรอ
มังกร
อ่ะ
มังกรตุ๊กตา
สั่งข้าวอะไรอ่ะซีจะเอาข้าวอะไรไหมหรือจะเป็นซุป
อัน
อันนี้เหรอ
อันนี้คืออะไรวะ
ไข่กุ้งมาจิ
เอาเอา
หรือจะเป็นแยกแล้วก็เลือกมาว่าจะเอาอันไหนเมื่อกี้เห็นแบบว่า แม่เอาอะไร
อันนี้อะไร
ปลาไหลญี่ปุ่น
อืมอะไรก็ได้
ปลาไหลญี่ปุ่นหนึ่ง
ปลาไหลไฟช็อต
ขออันนี้ด้วย
อ่ะ
เย้ ได้ได้หินทองคำกับตุ๊กตา
ขออนุญาตบริการอาหารนะคะแซลมอนไก่ย่างซีอิ๊วหนึ่งชุดค่ะกาแฟร้อนหนึ่งที่นะคะโกลเด้นซาซิมิเจ็ดสไตล์มังกรหนึ่งที่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ชาเขียวร้อนสองที่ค่ะไข่กุ้งชูชิมหนึ่งนะคะยำสลัดชูชิมหนึ่งปลาไหลชูชิมหนึ่ง
ค่ะ
ยอดถึงสองพันห้าไหม
จะไม่
Coffee บอกดิ hot coffee
Hot coffee
เข้าสู่ระบบใช่
เข้าสู่ระบบ
ค่ะลูกค้าลงทะเบียนได้เลยค่ะ
กระดาษ
ไหนดูชามหน่อย
อย่างนี้ใช้กับโทรศัพท์ได้กี่เครื่อง
เครื่องเดียวค่ะ
กระดาษตรงนี้มันยังเปียกอยู่เลยตรงเนี้ย
แล้วถ้าหากว่าอย่างเรา ลูกเราอยู่อีกที่หนึ่งแล้วเราจะ
ไม่ได้
ไม่ได้ ต้องไปด้วยกัน
<laughs> ดีแล้วไง
ดีแล้วไงอยู่เป็นครอบครัว
เดี๋ยวขอขอตะเกี่ยบเพิ่มอีก
ใช
ได้ค่ะลูกค้า
ดีแล้วไง
กินน้องแก้วกินน้องแก้วกินเหล้ากับไฟแมวแมวแกนมเอายาดมได้ลอยตูดแมว
สี่
เอา เอา
เอ้าเขาไม่อยากมองนะ
จะซูมหน้าเลย
อย่า
แฮ่
อี
โอ้ยอ้วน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  อ้วนโอ้ยมันจะตัดสองคนแล้ว
อ๋อที่นี่เขามีเป็นแบบ บุฟเฟ่ด้วยใช่ไหมเป็นหัว
อ้าว
อุ้ย
หัวหัว
มันติดหน้า
มีสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้า แต่ละราคาจะได้อาหารไม่เหมือน
ตัวอะไร จับหน้าเธอได้ไงเนี่ย
ถ้าสี่เก้าก็เหมือนได้
และพวกซูชิพวกนั้น แต่เราอยากกินก็คือแซลมอน ถ้าซูชิก็แซลมอนก็ได้
เราอยากกิน ปอนแซลมอน
ปลาแซลมอนไหม
คุณสีนี่
เมื่อกี้เราสั่งข้าวก่อนก่อนนะ
แซลมอน
ไม่ได้สั่ง เพิ่มมาหน่อย
อย่ามอง น้องตามเธอ เออ ค่ะ refill ด้วย
กินบิงซ
refill
ู
หมดแล้วก็เติม
อืม
จะได้ตุ๊กตาไหมอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้จ้ะ
กล่องละแก้ว
ทำไมอ่ะ
อ่า ชาเขียวจ้า
ให้ยายลองก่อน เป่าก่อน มันจะเป็นกลิ่นข้าว
มันจะเป็นเขียวเขียว
ให้เศรษฐีมาเลี้ยง
เอาแล้วเดินสาย
ใครอ่ะ
ตายว้ายต้องเอาหน้าบ้าน เอา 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 เอาหน้ามา เอา
เกิดด้วยเหรอ
นี่ไงเค้ก
อุ้ยคุณยายเกิดเดือนนี้เนี่ย
เฮ้ยเค้ก
เขาจะได้เหรอ
เอ้ยเค้กวันเกิดนี่
ได้ดิเจ็ดร้อยห้าสิบก็จ่ายตังค์ก็ได้แล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยาก ปลาไหลหนึ่งไข่กุ้งหมูก็ยำสาหร่าย
โอ้ว้าว
ว้าวคืออาฟูด
ว้าว
กินอย่างนี้นึกถึงน้องฟิวอีกแล้ว
เดี๋ยวร้องไห้อีกเดี๋ยวร้องไห้
น้องบิวลองหรือยายลอง
ยายสิขนาด
มามัน
ขนาด เห็นพี่กวางยังร้องไห้เลย
กินอะไรนะ
อืม
เห็นพี่กวางพี่พี่พี่กวาง คุณยายเซนซิทีฟ
ถามลูกไปคิดถึงไหม
เฮ้ยนี่มันเฮ้ยแบบนี้
อุ้ย
ลูกของลูกซีเอามือกินลูก
มันจะไม่จะไม่จะมา
นี่ตกแต่งต้นคริสต์มาสอุ้ย
อันนี้ของใครของใคร
กินเลย
คุณยายคำเดียวนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย
ระวังเผ็ดนะซีซีว่าเสียวเดี๋ยวเผ็ดลูก
ซีซีเอานี้เอานี้เอากองนี้เอากองนี้
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ย
ซีไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวต้นอื่นลูกเดี๋ยวเอาของใหม่
นี่
ไม่ใช่จะตกแต่ง
มาแล้วแต่นะเจ็บแสบมันจะรู้สึก
เดี๋ยวเป็นเหมือนเมื่อวาน
เอาเลยลองเลยเราคนเรามันต้องลอง เลียเลยเลียเลย
มันคืออะไรซอสปะ
ซอสเลย
ใจเย็นแม่ใส่นี่
ชอบซีอิ๊ว
โอ้ โห เกือบห้ามไม่ทัน
ไม่รู้นึกมันจะออกมาเหนียวเหนียว
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะโปยุ
กินแล้วนะ มันคำเดียว
สวยเลยสวยเลย
มันต้องกินคำเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
กินตามสบายแล้วเถอะ หนูก็ไม่เคยกินคำเดียวอ่ะมันใหญ่
แม่ก็ว่างั้นแหละ แบ่งแล้วกัน
คุณยายตัดนี้เดี๋ยวเชฟเห็นเชฟร้องไห้
อืม
สาวมาคำใหญ่
แต่ดูของน้องซีนี่ดูส้มทั้งหมดเลย อร่อยไหม
ค่อยๆนะลูก
อย่าให้มันแตกนะโอ้โห โอ้โห อุ้ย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 อย่าให้ร่วงนะไป เสียดายอยู่
หลุดแล้วเนี่ย อืม
ข้าวร้อนซุปร้อนนะคะลูกค้าระวังร้อนค่ะ
ค่ะ
ยืนยันยังไง ได้กดเลขอะไรยัง ในเซ็ตไม่ขนมหวานบริการเป็นไอศครีมนะคะ
ค่ะว้าว
เนี่ยตั้งใจกลับบ้านนะคะ
ค่ะ อันนี้หนุ่มขอไอติมเดี๋ยวอีบีอันนี้ไม่ของอีบีแต่เดี๋ยวอีบีให้เก็บไว้ให้น้องซีนะก็คือเรากินเสร็จแล้วเขาจะให้เอามาเสิร์ฟ ดีไหม
ไอติมเยอะแล้วลูกทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนกลับไปก็ไอติม
ขอคนอยากกิน ก็คนอยากกินน่ะ
จะไม่ได้ว่าอะไรก็กิน
อ่า <laughs> มาแล้วข้าวของฉัน
อ้วนใส่กล่อง
ข้าวของฉัน มาแล้ว
นี่อะไรเนี่ยไข่หรือหมู
ไก่ ไก่ไก่
เขามีไข่รอบๆด้วยว่ะ คลุกแล้วทอด ใช่เปล่าหรือไม่ใช่ อ๋อของแม่รับเจ็ดเก้า เนี่ย ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท
เรามาดูกันมี ชาเขียว นี่ก็เป็น โอ้มิโซะโอ มิโซะนะจ๊ะ
กินดีน่ากิน
ใช่เลย ข้าวจากข้าว ผัก อันนี้เป็นซีอันนี้เรียกว่าอะไร
กิมจิ
กิมมิก
โอ้โห
ไม่ใช่กิมมิกเหรอลูก
ไข่กุ้ง กิมจิกิมจิ
กิมมิก กิมมิก
แล้วก็มี
กิมจิกระเด็น
ใช่อันนี้ก็คือแซลมอน
โบกินไปก่อนเถอะ เออ เรายังไม่ค่อยหิววันนี้กินสายจัดรายการแล้วถึงกิน
นี่
เขาส่องแล้วมันก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้เขาลงไปยืนส่องก็ไม่ได้เขาเลยต้องถอยแล้วให้โบไปก่อน แต่โบยังไม่ทันจะส่องโบหยิบกระดาษขึ้นมามันก็ติ๊บแล้วก็เปิดฝาให้โบไป
โอ้โห
ลูกค้ารอกรรไกรตัดสักครู่นะคะค่ะ
โอ้โห
เรียกโห ทองคำเปลว
กรรไกรเอามาตัด
โอ้โห
สุ่มแฉ
ขอทองคำดวนนะ
สุ่มแฉ
โอ้โห
ไหนทอง ทองอยู่ในนี้เหรอ
เนี่ยเดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นค่ะ
รอก่อนนะคะรอก่อนนะคะ
ได้มีอะไรด้วยเนี่ย
เอายายตะเกียบเลอะยาย
โอ้รอก่อนนะ
นี่มันคืออะไรอ๋อเส้นของเขา
สุ่มแฉสุ่มแฉโอ้ ปลามังกรนะคะ
อ้าวท้องท้อง
จะเอาทอง
น้องไอ้ที่ดิบๆนี่มันกินได้หมดเลยใช่ไหมลูก
โอ้โห
นี่ก็กินได้หมดใช่ไหมดิบ
โอ้โหพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งนะคะ
ๆตัดหนวด
อย่าพึ่งนะคะ
ตัดเบิกเลิกก่อน
ขอตัดมา
เดี๋ยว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 
อ่ะกินแบบปกติแล้วลูก
อืมหกหัว
ไปไปไปนั่งนั่งที่เดิมก็ได้นะ
อ่ะไป
หก
กินแบบปกติแล้วไม่เล่นละอ่ะคราวนี้กินได้
ไม่เอาจะนั่ง
อ่ะได้อันนั้นนี่ก็ได้
ไม่ย้ายละไม่ย้ายละ
แม่กินแล้วแม่ไม่สนละ
โอ้ยอ่ะ กินอร่อยอ่ะ
หัวเรากินหางก่อน
กินกลางตลอดตัว
ไม่ไกลตัด ได้เวลา ตัดแล้ว
ตัดไหนพอเอาหัวเอาเองอยากตัดอ่ะ
ตัดกรณีที่มันยาวแล้วมันเราจะเอาแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไงลูก อ่ะ อย่างอันเนี้ย อืมมันยาวอ่ะแม่เอาแค่นี้ปึ๊บ อ่ะที่เหลืออ่ะให้ยายก่อนขอบคุณค่ะ
อ๋อรู้แล้ว
อ่ะแม่กินแม่กิน แม่กินแม่ก็ตัด อ่ะให้อีบี
มาขอบคุณค่ะ
อ่า ซีอยากกินซีก็
น้องซีตัดเอง
อ่ะซีตัดอ่ะเอามา
นี่เนาะ
อ่ะเอาใหม่ อ่ะตัด ค่อยๆลูก อ่ะ
แต่ถ้ามันจะ
โอเค
โอ้ยกลัวมีดเลอะ
เป็นไงคุณยาย สำลักอ๋อ
ต้องทีละน้อยยายใจเย็น
นี่นี่ มิโซะมิโซะ
ๆอ่ะน้ำชาก็ได้ยาย ทรมาน
เอาลืมน้
ค่อยๆนะลูกค่อยๆจับ
ำตัดตัด
เขามีนี่ไหม
อะไรนะ
จิ้มซีฟู้ด
กิน
น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
เออ ร้อนโอ้โหนั่นเนื้ออะไรนะ
นะ
โอ้ยฟังไม่
เติมค่ะ
ตัดหนวด
ขอขอซีฟู้ด
ตัดหนวด อยากกินตากุ้ง
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เนี่ยอยากกินตากุ้ง
ซีมันกินไม่ได้ครับ
แค่ ตรงแรกด
ปลาอะไร นี่เรากินปลาดิบกันเลยนะ
เป็นปลา เอา
ชาเติมไหม
มีอยู่มีอยู่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ซีระวังหล่นนะลูก
อืม ปลาอะไรไม่รู้อร่อยอันเนี้ยสีขาว
ล่วงก็ล่วงอีกก็ล่วงอีก
กินทุกปลา
กินทุกปลาอะไรร้อยระวังกระท้องเสีย
อันนี้เหนียว
มะนาวนะใหญ่
มะนาวแต่เหมือนจะเห็นเม็ด เลมอนเลมอน
อืม คุณยายนั่งทั้งอันไปเลย นั่งทั้งอันไปเลยเดี๋ยวน้ำยาน้ำยาออกมานะ คายออกมาจะกินบ้าง ที่ไหนอ่ะ
อืมเอาปาก
เย้ ขอดมกินหน่อยอ้าปาก
หอมไหม
นี่เนื้ออะโวคาโด
อุ้ยเจอแล้วบ้างแล้วยังไงอะจะเสีย
ดีไม่กินนะ
กิน
หลอดมันขึ้นจังแสเมื่อกี้นะ
กินเลยนะ
กินเลย
เลมอน ว้าว เออเปลือกหอย ว้า ลองไม่ให้หกไง น้ำลอง
เอาอะไรกันไกลกันไกล
กรรไกรใครผ้าไหม
รอบแรกเขาฝากไว้ แปดแสน
อืม
แล้ววันจะเดินทางเขามาให้อีก
อ่ะดู
สองแสนกว่า
แม่ อ่ะ
หอมหอม
อ๋อ เจ็บกันโยก
แม่ยกก็ได้เดี๋ยวโบตัดตัด
เป็นแม่ยก
แม่ตัดไว้แล้ว แม่ตัดไว้แล้วชิ้นเล็กๆอยู่ข้างบนบน
เป็นแม่ยก
เป็นไงหอม อืมสุดยอดจิ้มมาเลยลูก
จิ้มอันนี้แล้วมาจิ้มน้ำซีอิ๊วหน่อย
โอ้มันยาวยาวถึงว่าบันไดมาทำอะไร น้ำจิ้มมันเหมือนมีกลิ่นหัวข่า
แย่งแม่กิน
กินไปเถอะ เขาปักเอาไว้ไง
สิ
เขามีถาดอยู่
ปล่อยไว้งั้นนะ
ปล่อยเธอปล่อยเลมอนเธอ วาง เจ็บวาง
รับอะไรใส่ถุงดีคะ น้ำแข็งกับฝอย เดี๋ยวพอดีพี่จะไปแช่ปลา เฮ้ย ได้นะ เพราะว่าเรามี เราซื้อเป็ดมาให้เธอ สามสิบห้าตัว เป็ดขาว
จะเอาอ้วกก่อน
ซื้อมาแล้ว
กินอ้วก
ลูกเป็ด
เอาไปแบ่งลูกน้องได้ไหม
ลูกเป็ด
ซื้อลูกเป็ดมา
หรือว่าเอาไปกิน
ไปเลี้ยงเหรอ
บุญเป็ดได้ไหม เอาไปแบ่งลูกน้องคนละตัวละตัวได้ไหม
ซื้อมาสามสิบห้าตัว